นี่ครับทุกคนวันนี้นะครับบุกมา Nikle Wash กับเจ้า Honda NX ห้าร้อย สภาพนี้คือสภาพที่ทำการขัดเคลือบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมนะครับว่าเจ้า Honda เอ็น เอ็กซ์ เนี่ยทำแบบเนี้ยเพื่ออะไรทั้งๆที่เป็นรถใหม่ ถ้าใครที่ติดตามช่องของบูมอยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าบูมเอามาทำขัดเคลือบกับที่นี่ทุกคัน แต่ว่าเราทำแค่ชุดสีนะครับ แต่พอมาเล่น เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ทาง Nikle Wash เขาบอกว่าเขามีของเล่นให้เรานะครับ เป็นชุดนี้ครับ พี่นิกชุดนี้มันจะเป็นเขาเรียกอะไร เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ครับ
สามารถเคลือบได้
เคลือบได้ครับ เคลือบแก้วได้
อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาให้ดูแล้วกัน แต่ก่อนที่จะเอาให้ดูนะครับ นี่ให้พี่นิกแนะนำอุปกรณ์ที่เราใช้กับเจ้า NX ห้าร้อย
ครับผม
ซึ่ง เอ็น เอ็กซ์ ของบูมยังเป็นรถที่สภาพไม่ได้หนักหนาสาหัส
ใช่
ยังใหม่อยู่ใช้อุปกรณ์แค่เซตนี้
ใช่ครับ
อ่ะให้พี่นิกแนะนำหน่อยเซตนี้
อ่า ก็จะมีเครื่องขัดนะครับ
เครื่องขัด
ตัวสามนิ้ว ใบสามนิ้ว
สามนิ้ว
หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กไว้เข้าซอกเข้ามุม
อ่า เข้าซอกเข้ามุมนะครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นที่ใช้ก็คือเป็นยาขัดกลาง
ยาขัดกลาง
ยาขัดละเอียดนะครับ
ขัดละเอียด
ครับ อันนี้ขัดเสร็จปุ๊บก็ลง ไอ พี เอ เช็ดพื้นผิวให้สะอาดนะครับ
ครับ
ครับ เสร็จแล้วก็ลงเคลือบแก้วเป็น
เคลือบแก้ว
นาโนนิก ซี เจ็ด นะครับ
ซีเจ็ด ซึ่งตัวเนี้ยบูมคุ้นเคย
ลง ครับ เป็น สิบ เอช พัท
อ่า
อ่า แล้วตัวนี้ลง สาม layer ครับ เป็น สาม ชั้น
สาม layer
ใช่ครับ
นี่นะครับ ซีเจ็ด
อ่า
สาม layer
ครับ แล้วก็ลงชั้นสุดท้ายด้วย top coat นะครับ ของ Nikle Wash
อันนี้เป็นของทาง Nikle Wash โดยเฉพาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ไว้เก็บงานขั้นตอนสุดท้าย ทั้งหมดก็เป็น
สำหรับ
สี่ layer
อันนี้คือสำหรับตัว Honda เอ็น เอ็กซ์ ของ Boom
ใช่ครับ
แต่ถ้ารถคันอื่นมาอาจจะมีริ้วรอยที่สาหัสยิ่งขึ้น
ครับ ครับอุปกรณ์ก็มีเพิ่มขึ้นครับ
ทาง Nikle Wash
ทั้ง อ่า ใบขัดขนแกะตัวใหญ่ตัวเล็กมีหมดเลยครับ
คืออันนี้คือเลือกใช้ตาม
สภาพพื้นผิว
สภาพพื้นผิวดูทุกคน
ใช่ครับ
นี่ครับของเล่น Nikle Wash และอันเนี้ยพี่
อันนี้ก็จะเป็นพวกรถใหญ่ครับ
รถใหญ่นี่คือใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
อันนี้เก็บ พวกรถเก๋งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับครับหน้าสัมผัสใหญ่
อ๋อรถยนต์ดูทุกคนฝ่ามือเลยนะครับนี่คือฝ่ามือนะ
ครับ อันนี้ห้านิ้ว
และเนี่ย
อันนี้ก็ใช้กับมอไซค์เหมือนกันครับ จะเป็นขัดขนแกะ
ขัดขนแกะ
ใช่ครับ คือเก็บรอย
อ่
ครับ
แล้วตัวเนี้ยครับ
ตอนนี้ไว้เข้าซอกเข้ามุมครับ
เข้าซอกเข้ามุม
เล็กๆครับ
อ๋อเป็นเหมือนฟองน้ำเลยแฮะ
ใช่ ใช่ครับเป็นฟองน้ำ
นี่นะครับอ่าอันนี้ก็คือแบบที่ริ้วรอยที่มันเพิ่มเติมมากกว่าของบูม
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ย้ำว่ารถยังใหม่อยู่เลยใช้แค่นี้นะครับ
ครับ
ราคาเท่ากันไหมแบบเนี้ยขัดน้อยขัดมาก
เท่ากันครับ
เท่ากัน
เท่ากัน
อ้าวนี่ครับ
รุ่นเดียวกันราคานี้ก็เท่ากันหมดครับ
ไม่เกี่ยงว่าจะขัดมากขัดน้อยนะครับแต่ขัดออกมาแล้วผลงานต้องดี
ใช่ครับ ใช่
ย้ำเลยว่าผลงานต้องดีแล้วน้ำยาพวกนี้พี่
ผลงานต้องดี อันนี้เป็นน้ำยาขัดครับ
น้ำยาขัด
ก็ของพวกโซแนกเมนซน่า สาม เอ็ม ครับใช้ตามสถานการณ์ สภาพพื้นผิวรถเหมือนกัน
อ๋อก็คือถ้ามันหนักก็น้ำยาก็
แตกต่างกันไป
แตกต่างกันออกไปอีก
ใช่ครับ
อ่าแต่ของบูมใช้แค่นี้
ใช่ครับ
นี่ อ่าสำหรับรถใหม่นะรถ
มันไม่มีสูตรตายตัว
รถใหม่พี่มีใช้น้อยกว่านี้ไหม เคยเจอไหมแบบน้อยกว่านี้
ไม่ไม่ครับ
อ่าก็คือเหมือนรถใหม่ก็คือ
ไม่ไม่
step เริ่มต้นนี่แหละ
ใช่ครับ
ประมาณเซตนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ ซี เจ็ด สาม layer
layer top coat อีก
top coat ให้อีก
ครับ
อ่าซึ่ง ซี เจ็ด นี่ตัวที่บูมคุ้นเคยรถทุกคันเลยเนาะของบูม
<laughs> ครับ
ซี เจ็ด
ใช้ดีครับใช้ทน
อ่า แล้วคราวนี้ครับต้องบอกเลยว่า ตอนนี้เคลือบเสร็จหมดแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูว่าทำไมเราต้องเคลือบทั้งทั้งที่เนี่ยบูมมาคือหน้าฝนนะครับและเตรียมจะเอา เอ็น เอ็กซ์ เดินทางแล้ว ให้ดู
อ่ะ
อุปกรณ์ทดลองครับ
มาครับเดี๋ยวฉีดน้ำ
ฉีดน้ำ
ใช่
อันนี้คือเคลือบ
ครับแล้วเรียบร้อยหมดแล้วใช่
ครึ่งเคลือบเลยครึ่งเคลือบเสร็จ
ใช่
อ่า
เมื่อกี้นี่เลย
เคยได้ยินแบบว่าเขาบอกว่าต้องทิ้งวันสองวันหรือยังไงนะ
<laughs> อ่าตัวใหม่เนี้ยของ Nanonics ซี เจ็ด เนี่ยอ่ะมัน curing ด้วยอุณหภูมิอากาศครับ
อ่า
ซึ่งไม่จำเป็นต้องมาอบอินฟราเรดอะไรให้วุ่นวาย
อ่ะก็พูด
ครับทิ้งไว้แป๊บเดียว
พูดง่ายๆอย่าง ซี เจ็ด อ่ะผมเคยทดลองแต่ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ แล้ว
ครับ
เคลือบปุ๊บผมขี่ออกไปลุยฝนเลย สมัยนู้นเนาะ
เลยเลยครับใช่ครับ
วันนี้ก็ยังเป็นตัว ซี เจ็ด อยู่
ยังเป็นตัวเดิมอยู่ครับ
ตัวเดิมเลยด้วยแต่เพิ่ม
ใช่
layer ขึ้นมา
ใช่ครับ
ให้ถึงสามแล้ว
ครับ
อ่ะลองเลยครับ
อ่าเอาฉีดให้ดูครับ
นี่นะครับทุกคน ดู feeling เมื่อเราไปเจอฝน มันก็จะเป็นแบบนี้
อ่า
เห็นไหม ไหลแล้วครับ นี่ยังไม่ทันมีลมมีลมเลยนะ
ใช่ครับลมเงียบกริบเลยครับที่นี่
เออยังไม่มีลมนะครับ ให้สังเกตตรงชิว ถ้าไม่ได้เคลือบมันจะไม่เป็นเม็ด
ใช่ครับ
มันจะเป็นแบบแผ่น
แผ่นๆปื้นๆครับ
ซึ่งไอแผ่นปื้นๆแบบนั้นเขาบอกว่าถ้ามีคราบฝุ่น
ใช่ครับ
มันจะไม่ได้ออกไป
เวลาแห้งมันก็เกาะเป็นคราบ
เกาะเป็นคราบแต่ถ้าเป็นเม็ดแบบนี้
ครับเป็นคราบน้ำคราบฝุ่นอยู่ครับถ้าแบบนี้ก็โดนลมมันก็ออกหมดเลยครับ
กระเด็นออกไปเลย
ใช่ครับ
ขอลมจำลองหน่อยครับ
อ่า
นี่เรามีให้ทุกคนดูนะครับ จำลอง เป็นไง นี่นะครับลมจำลองครับ โอ้โหเรียบร้อย นี่นะครับ ลมจำลองความเร็วผมให้เลยยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ กระเด็นออกไปแล้วนะครับ
ครับ
อ่า
เห็นนี่น่าจะอยู่หลังชิว
อ่านี่คืออยู่หลังชิวนะครับนี่ อ่า โอเคสำหรับชุดสีเขาเรียกชุดสีใช่ไหมพี่ตรงเนี้ย
ใช่ครับชิวกับชุดสี
อ่าคราวนี้ครับที่มันพีคไปกว่านั้น
อ่าดู อ่ะ
ไอ้พวกเนี้ยบูมคุ้นเคยอยู่แล้วและใครที่ดูคลิปของบูมที่มาเคลือบที่นี่ก็น่าจะคุ้นเคยแต่สิ่งที่บูมแปลกใจและไม่คุ้นเคยเลยคือเคลือบเครื่อง
ครับ
นี่ครับทุกคน มันคือน้ำยา ซี เจ็ด
ครับใช่ครับ
เคลือบเครื่องได้
ได้ครับ
ร้อนนะ
การันตี
การันตี
ขับไปเลยครับเป็นปีก็ยังอยู่ครับ
เป็นปี
เป็นปีครับ
อ้าวนี่นะครับซึ่งพอมาเล่นรถพวกนี้มันสามารถเคลือบโครงเคลือบนู่นเคลือบนี่ได้เคลือบได้ยันท่อถูกต้องไหมพี่
ได้หมดครับ ใช่ครับ
คอท่ออ่ะร้อนๆเนี่ยได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้เคลือบไปยัง
เคลือบไปแล้วครับ
เคลือบแล้วอ่า อ่ะลองเลยครับอยากรู้ครับเขาบอกเคลือบแล้ว
ดู
มาดูกัน
อ่า เห็นไหมครับ
อ่าอ๋อมันก็จะเป็นเม็ด
เป็นเม็ดครับเป็นเม็ดอย่างนี้เลยใช่ครับ
เป็นก้อนกลมๆเกาะไว้อย่างนั้น
ใช่
อ่านี่ทุกคนมันจะไม่เกาะนะครับมันจะไหล
ใช่ครับ
อ่าแล้วพอโดนลมมันก็ไปเลย
เป็นเม็ดออกไปเลย
อืมคราวนี้ขอดูตรงเครื่องหน่อยพี่พอเคลือบแล้วมันจะเป็นยังไง
โอเค
อ๋อ
นะครับ
มันจะไม่เป็นแผ่น
ใช่ครับ
มันจะเป็นเม็ดแล้วดูทุกคนดู
มันจะลดการยึดเกาะของตัวฝุ่นอะไรพวกนี้ครับ
อื
สิ่งสกปรก
ม ก็คือสมมุติเนี่ยผมไปขี่ออกทริป
ครับ
ลุยขี้โคลนดีกว่าอะเนี่ยล้อหน้าดีดขึ้นมา
ครับ ครับ ให้โคลนหนักๆเลยครับ
ให้หนักได้เลย
ใช่ครับแล้วก็ฉีดน้ำแรงดันออกเลยครับ
น้ำต้องใช้น้ำยาไหม
อ่าไม่ต้องใช้ครับน้ำ
น้ำเปล่า
น้ำแรงดันเนี่ยครับฉีดเลยใช่ครับก็ออกแล้วหลุดครับหลุด
ฉีดได้เลย หลุด ไม่เป็นคราบไหมอยู่
ไม่ครับไม่เป็น
อ้าวนี่นะครับ
แต่ตามที่เป็นซอกตามมุมอย่างเงี้ยครับใช้แปรงหน่อยถ้าจะให้สะอาดแบบสุดๆเลยใช่ครับ
อ๋อใช้แปรงเข้าไป อ่าก็คือ
บางทีมันน้ำหยดลงนิด
น้ำเปล่าน้ำแรงดันฉีดได้เลยไม่ต้องน้ำยาไม่ต้องใช้โฟม
ใช่ครับ ไม่ต้องครับ
นี่นะครับโหนี่ดูโฉมหน้าครับ Nikle Wash การันตีขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองให้ดูครับผมยังไม่ค่อยเชื่อนะครับเดี๋ยวขอลอง
อ่าเดี๋ยวดูท่ออ่าเดี๋ยวผมฉีดให้ดูเลย
ตรงท่ออ่ะ นี่นะครับ โหไหลเลยอันนี้ไหลเลย
นี่เป็นชัดเลย
ไหลออกไปเลย
เนี่ยครับเป็นอย่างนี้เลย
อ่า โอเคแล้วคราวนี้ครับราคาแยกกันหรือเปล่าพี่หรือว่ารวม
ราคาเนี่ยแยกกันครับก็ถ้าเป็นชุดสีอย่างเดียวก็ สามพันห้า
ชุดสีก็คือ
ครับชุดสีทั้งหมดของรถเลยครับสีเงาสีด้าน
ด้าน
ครับไม่รวมพลาสติกอย่างเดียว
ไม่รวมพลาสติก
ใช่ครับ
พลาสติกนี่คือยังไงพี่
พลาสติกดำครับพวกพลาสติกดำ
อ๋อชิ้นดำพวกนี้
ชิ้นดำพวกนี้จะต้องแยกน้ำยาครับเป็น
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งเป็นเซราโคส
อ่าแล้วก็คือชุดสี สามพันห้าร้อย
ครับ
พลาสติกดำอีกเท่าไหร่
พลาสติกดำก็ต้องดูถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ อ๋ออันนี้ถ้าทำทั้งหมดถ้ารวมทั้งคันเลยจะรวมอยู่ห้าพันครับ
อ่าทั้งคันก็คือรวมมาถึงตัวเครื่อง
ตัวเครื่องครับพลาสติกดำท่อ
ท่อ สวิงอาร์ม
ใช่ครับ
โครงหมดเลย
หมดเลยครับ
อ่าห้าพันแต่ถ้าแยกชุดสี
ใช่ครับ
สามพันห้าร้อย
ชุดสีเงาชุดสีด้าน
อ่า
ครับ
นี่ นี่
ครับ
สามพันห้าร้อย แต่ถ้าทั้งคันทั้งคันนี่คือเนี่ยลูกค้าติดปี๊บมา
ครับ
ลงให้ไหม
ลงให้ครับ
ลงให้ด้วยรวมปี๊บ
แถมให้เลยเอาถ้ามีปี๊บก็เอาปี๊บมาเลยครับ
อ้าวนี่นะครับมีปี๊บเอาปี๊บมามี crash bar
ทำมาจาก
ลงให้ไหม
ลงให้ครับ
ลงให้นะครับอันนี้คือลงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ
บอกว่ามาจากพี่บูมเลยครับแถมปี๊บให้หมดเลย
อ่า นี่นะครับ ลงให้หมดเลยนะครับ โอเคก็คือทั้งคัน ห้าพัน แค่ชุดสีอย่างเดียว
ใช่ครับ ครับ
สามพันห้าร้อย
ใช่
สำหรับ NX ห้าร้อย ส่วนราคารุ่นอื่นทักไปถาม
ใช่ครับทักมาถามก่อนครับ
ทักไปถามนะครับ ว่าผมก็จะถามให้ได้แค่รุ่นที่ผมทำนะครับ
<laughs>
อ่ะโอเค เดี๋ยวพี่นิกบุมอยากเห็นเครื่องตรงนี้พร้อมแบบมีลมเป่าสักหน่อย
ครับผม
อยากเห็น อ่าเดี๋ยวฉีดน้ำก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเอาลมเป่านะครับ
อ่า ฉีดน้ำก่อนนะ โอเคครับ
คือเราก็อยากรู้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันคือหน้าฝนครับทุกคน แล้วผมก็เป็นคนที่แบบ ออกทริปจริงจังซะด้วย
อ่าลมเป่าเลยไหมครับ
นี่ลมเป่าเลยพี่ อยากรู้ครับ ว่าเวลาเจอลมมันจะเป็นไง โอ้โห อ่ะ ทุกคน ให้ดู ชัดเจนนะครับอันนี้สำหรับเครื่องยนต์เคลือบได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับย้ำนะครับทั้งคัน ห้าพัน แต่ถ้าไม่อยากเอาทั้งคันแค่ชุดสี สามพันห้าร้อย สำหรับ Honda NX ห้าร้อย ที่ Nikle Wash อ่าส่วนอุปกรณ์ครับอยู่ตรงนี้ รถใครช้ำในมาขนาดไหน รับจบใช่ไหมพี่นิก
รับจบหมดครับ
รับจบนะครับริ้วรอยมาเยอะ จัดให้ได้นะครับ ดูอุปกรณ์ของเขาประมาณนี้ครับ Nikle Wash นะครับขอพิกัดหน่อยพี่
อ่าเพชรอยู่ร้านอยู่เพชรเกษม สี่สิบแปด แยก สิบแปด นะครับ ครับ
เปิดกี่โมงพี่
เปิด สิบโมงเช้าปิด หกโมงเย็นครับ แต่ถ้าดึกกว่านั้นก็บอกกันได้
นี่ นี่นะครับ
ครับ
<laughs> ทุกคนให้ดูเวลา ตอนนี้เที่ยงครึ่ง
<laughs> ครับ ตีสาม สี่ ตีสี่ก็มีมาแล้วครับ
<laughs> จริงอ่ะ
ใช่ครับ ยันเช้าก็มีมาแล้วครับ
แต่รถรุ่นเนี้ยต้องบอกเลยว่าทิ้งเป็นวัน
<laughs> ทิ้งไว้ดีกว่าครับ
ทิ้งเป็นวันนะครับ ถ้าอยากเอาดี อันเนี้ยที่มันได้ feeling นี้ต้องบอกเลยว่าบูมเร่งช่าง ซึ่งปกติพี่นิกจะไม่รับเลยกรณีมาเร่ง
ครับ ใช่ครับ ไม่รับ
แต่อันเนี้ยคือบูมเร่ง ถ้าไม่เร่งมันจะดีกว่านี้ไปอีก
ดีกว่าเยอะครับ
อ่า ดีกว่านี้อีกเยอะนะครับแต่เนี้ยคือบูมเร่งนะครับ
บอกเลย ครับ เพราะว่ามันจะได้เซ็ตตัวด้วย
ใช่
ครับ
ก็คือมาตรฐานต้องทิ้ง
ครับ
ถ้าอยากแจ่ม จริงๆก็คือถ้ามาเร่งก็คือพี่นิกไม่รับเลย
ไม่รับครับ
อ่า บอกตามตรงเลยคือไม่รับเลย
เพราะว่าบางทีมันติดคิวเช้าของอีกวันด้วยอะไรด้วยครับก็ต้องเคลียร์คิวไว้ให้ดี
อ่า นี่แหละครับ ของดีๆครับ มีก็ต้องรอครับ แต่แนะนำครับ รอเถอะ ส่วนผมคือผมจะไปออกทริปแล้วไง แล้วเวลาผมมีจำกัดด้วย มาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ครับ
คือเดี๋ยวเราเตรียมออกทริปกันต่อเลย แล้วเดี๋ยว test ให้ดู อ่า เดี๋ยว test ให้ดูว่าไปลองแบบขี่เนี่ยเป็นพันๆโลเนี่ย ความร้อนมาเนี่ย เขาบอกว่ามันทนได้ มันเคลือบแล้วมันทนได้
ทนได้ครับ
อ่า เดี๋ยวดูกันครับทุกคนเดี๋ยวเรา
ลองดูเลยครับ <laughs>
ลองให้ดู ซึ่งตรงนี้แม่งร้อนจริงๆ จากใจเลย
ได้
อ่ะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Honda NX ห้าร้อย ที่ Nikle Wash ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ